บทภาวนาเทศกาลเตรียมรับเสด็จและคริสต์มาส สัปดาห์ที่ห้า วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า มองอนาคตด้วยใจหวัง ใคร่ครวญผ่านพระวจนะของพระเจ้า เยเรมีย์บทที่ ยี่สิบเก้า ข้อ สิบเอ็ด และเพลงคร่ำครวญบทที่ สาม ข้อ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบหก เสียใจ ร้องไห้ ล้มเหลว พ่ายแพ้ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา ไม่มีใครไม่เคยเจอเรื่องราวแห่งความผิดหวังในชีวิต แต่ในความเจ็บปวดเหล่านั้น จะมีทางเลือกและทางออกให้กับเราเสมอ เลือกที่จะจมอยู่กับความทุกข์ หรือเลือกที่จะเงยหน้ามองที่ความหวัง เลือกที่จะปิดประตูสำหรับโอกาส หรือเลือกที่จะเปิดประตูรับความท้าทายใหม่ๆที่อยู่ข้างหน้า หากเรามีความเชื่อมากพอ เราจะรู้ว่าแผนการที่พระเจ้ามีต่อผู้ที่เชื่อ เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพ ไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เราทุกคน ทำไมเราจึงควรมองอนาคตด้วยใจหวัง พระวจนะของพระเจ้ากล่าวว่า ดังนั้นยังตั้งอยู่สามสิ่ง คือความเชื่อ ความหวังใจ ความรัก แต่ความรักใหญ่ที่สุด เราสามารถมองอนาคตด้วยใจหวัง เพราะเรารู้ว่า ความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้ง และพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุด เป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้า ความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนัก เรามีความหวังใจ เพราะเรารู้ว่าความรักของพระเจ้านั้นยิ่งใหญ่ เรามีความหวังใจ เพราะเรารู้ว่า พระเจ้าทรงรักเรา จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ ดังนั้น จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ วางใจในพระองค์ และมองอนาคตด้วยใจหวัง เพราะว่าพระเจ้าทรงรักเรา หัวข้ออธิษฐานสำหรับวันนี้ พระองค์เจ้าข้า โปรดประทานความเชื่อให้กับข้าพระองค์มากพอ ที่ข้าพระองค์จะมองเห็นความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และมองอนาคตด้วยใจหวัง